สวัสดีครับมาเจอกันคลิปที่2นะครับวันนี้นะครับคลิปที่2นะครับเพื่อนๆ ทุกๆคน ทาง YouTube นะครับทาง YouTube ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ วันนี้อานนท์น้ำโขงมีเวลามากหน่อยเพราะว่า มา อาศัยว่ามาแวะถ่ายคลิปเนาะก็เลยออกมาเผื่อหน่อยออกจากบ้านมาเผื่อเนาะครับออกมาเผื่อ เพื่อจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ ไปกันเลยครับจะพาไปดูทางทิศตะวันออกเนาะที่มีเกาะหินเนาะที่มีเกาะหินจะพาเพื่อนๆไปดูไปเลย ไปครับเดินไปเลยนะครับ อานนท์ผมก็จะพาเดินไปนะครับเพื่อนๆนะครับ พาลงไปดูตรงที่มัน ใกล้ๆหาดเลยเนาะ ลงไปใกล้ๆหาดเลย เพื่อความสวยงามเนี่ยครับเพื่อนๆอันนี้คือเกาะก็เป็นเกาะ เป็นหินเนาะ น้ำทะเลก็แถวๆนี้จะไม่ลึกนะครับจะไม่ลึกส่วนมากจะเป็น เกาะแกงจะเรือจะไม่เข้ามานะครับเขาจะรู้เนาะ เขาจะไม่เข้ามาเพราะว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะอาจจะเฉี่ยวชนโขดหินได้เนาะ นั่นแหละนะครับประมาณนี้ เนี่ยคนเคยเห็นแต่ก่อนนี้น้ำทะเลมันลงไปเนี่ยคนก็ลงไปนั่งเล่นอยู่นะที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะ เป็นโขดหินเป็นโขดหินเนาะ น้องผมจะพาเดินไปดูความสวยงามเนาะ ของหาด เนี่ยครับเพื่อนมันก็จะมี อนุทุกคนบอกได้เลยว่าน้ำใสมากน้ำใสมากครับ เพราะว่า คลื่นมันไม่แรงคลื่นมันไม่แรงน้ำมันก็เลยใสแล้วบวกกับ แถวแถวนี้เป็นทรายเนาะ เป็นทราย นะครับ เนี่ยทรายเยอะนะครับ น้ำมันก็เลย เย็นน้ำมันก็เลยใสนะครับ เนี่ย ดูสวยงามไหมครับเพื่อนๆจะพาไปดูปลาโลมานะครับ จะพาไปดู ปลาโลมาที่ เขา อันนั้นไว้เนาะ เขาปั้นเป็นหินไว้เนาะ นะครับ คลื่นซัดเข้ามาหาฝั่ง นะครับ เนี่ย นี่ก็ <laughs> ครับสวยไหมครับเพื่อนๆสวยงามบ้างนะบรรยากาศอะ บรรยากาศสวยงามนะครับบรรยากาศสวยงาม นะครับ เนี่ย นะครับ พาเพื่อนๆเรามาดูใกล้ๆเลยเนาะมาดูใกล้ๆเลย วันนี้เนี่ยพามาส่วนตะวันออกแต่ทางนี้อนุนผมไม่เคยพามานะเพื่อนๆไม่เคยพามาเลย วันนี้ก็เลยมีเวลาว่าง ก็เลยมาหน่อยเนาะมาหน่อย นะครับตอนนี้ก็ 17:30 น.มีเวลาอยู่เนาะมีเวลาอยู่ นะครับอนุน้องผมเข้างานไปถึงโรงงานก็จะประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆเนาะ นะครับ โอ้โห คลื่นสวยมากเลยเพื่อน เนี่ย นะครับคลื่นสวยมากเลย มันเหมือนมี อะไรเนี่ย มีขยะเนาะมีขยะ นะครับ น่าจะเป็นโฟมหรือว่าที่นอนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเนี่ย สีชมพูเนี่ย ครับไม่รู้ใครเอามาทิ้งหรือว่ามันตกลงมาจากเรืออะไรประมาณนี้ ก็มีเกาะหลายที่เนาะตรงโน้นอีกเกาะ โน่นตรงโน้นอีกครับผมเป็นโขดหินนะ เรือเข้ามาไม่ได้นะครับเรือเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุเนาะเขาจะไม่เอาเรือเข้ามา อ่ะแน่แน่แน่ เนี่ยครับโลมา โลมา พ่อแม่ลูกสองตัวเนาะ ลูกสองตัวเพื่อนๆนะครับ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป ลูกสามตัวสามตัวตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนู้น เนี่ยนะครับ สวยงามมากเลย เพื่อนๆเคยมาไหมถ้าเคยมา คอมเมนต์หน่อยนะครับอันนี้คือหาดน้ำรินนะครับหาดน้ำรินอยู่ทางโซนตะวันออกเนาะ โซนตะวันออกเนี่ยสวยงามมากไหม นะครับ เขาปั้นได้เหมือนมากเลยนะ เหมือนปลาโลมา เหมือนปลาพยูนเหมือนปลาพยูน เนี่ยเหมือนพยูนเลย พยูนเนี่ยไม่ใช่ปลานะเพื่อนๆไม่ใช่ปลา พยูนเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ นะครับ นะครับ เนี่ยตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนู้น สวยงามไหม อานนท์ลุ่มพวงจะถ่ายรูปด้วย นะครับ อันนี้คือความสวยงามของ เกาะที่คนเราสร้างขึ้นมาเนาะเพื่อจะให้ ดูสวยงามเพื่อจะให้นักท่องเที่ยว ได้ถ่ายรูปนะครับทางนี้จะเป็นแหลมเข้ามานะครับจะเป็นแหลมเข้ามาเนี่ยนะครับ จะเป็นแหลมเข้ามา สวยงามมากเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวครับมีโอกาสก็มาเที่ยวเนาะ น้ำทะเล หาดน้ำดินนี่สวยมากนะสวยมากนะครับ เนี่ยครับผม ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ น้ำทะเลสวยมากเลย ขอขอบคุณเพื่อนๆนะทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะ อนุนน้ำโขงพามาขนาดนี้เนาะ ยังไงก็ มาเพื่อนๆเข้ามาชมนะเข้ามาชม นะครับความสวยงามเนี่ยมีให้อยู่แล้วมีให้กันได้ดูอยู่แล้วเนาะ ทะเลเนี่ย เป็นสิ่งแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเยอะมากน้ำมันเยอะแล้วน้ำมันเค็มเนาะ <laughs> ที่แน่ๆก็คือน้ำมันเค็มนะครับ เนี่ยนะครับพยูนเนาะพยูน นะ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆครับผม นี่อนุนน้ำโขงก็ นะครับ พยูนตัวเล็กตัวใหญ่นะครับอันนี้ตัวพ่อ อันนี้ตัวพ่อเนาะอันนี้ตัวพ่ออันนี้ตัวแม่นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ความสวยงามของ ศิลปะนะครับ ศิลปะของคนเราความสามารถไม่เหมือนกัน ความเก่งความไม่เก่งแตกต่างกันเนาะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นโอ้ยเขาทำ <laughs> เพื่อ เนี่ยนะเขาทำได้เนียนมากเลยเป็นหินอ่อนนะเพื่อนๆเป็นหินอ่อน นะเป็นหินอ่อน ต้องอาศัยความสามารถต้องอาศัยฝีมือเนาะ ถึงจะได้ขนาดนี้เนาะถึงจะได้ขนาดนี้เนาะ นะครับ อ่ะอนุนุผมจะพาขึ้น มาดูนะอึ๊บ เนี่ยนะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เนี่ยดูใกล้ๆหน่อย นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นแก่ง เข้ามาข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ อาจจะให้ชมบรรยากาศแป๊บหนึ่งครับช่วง เนี่ย นี่ไง น้อง พยูนนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ใกล้มากเลยเพื่อนๆเนี่ย บริษัทอะไรไม่รู้นะเนี่ย ใกล้มากเลย นะครับ ครับ เนี่ย มาใกล้ๆกันเลยนะครับ พยูนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอนุนน้องผงก็จะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆเราได้ดูกันต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้เนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับทุกๆคนที่เข้ามาชมอนุนมงโขงสวัสดีครับ